ซึ่งวันนี้ผมให้ทีมงานโฟร์แมนของบริษัทสอแสงทองการช่าง เข้ามาทำการสำรวจเข้ามาดึงอ่าดึงสายเมตรเลย ซึ่งสายเมตรเนี่ย ม้วนหนึ่งมันจะยาวทั้งหมด ห้าสิบ เมตรคุณผู้ชม ซึ่ง ห้าสิบ เมตรตรงนี้เนี่ยเราเอาระยะนะครับทั้งหมด สี่ ด้านมารวมกัน ซึ่งเมื่อเราได้ระยะทั้งหมด สี่ ด้านแล้ว เราจะรู้พื้นที่แปลงนี้ว่ามีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ตารางวาที่แท้จริงนะครับอ่าเรามาลองคุยกับโฟร์แมนดูบ้าง ต้องบอกว่าอันนี้บังเอิญมาเจอกันนะครับ นี่ระยะอันนี้เป็นสายเมตรเนาะ
ครับ
ยาวทั้งหมดกี่เมตรรุ่นนี้
อันนี้ห้าสิบเมตรครับ
ห้าสิบ เมตรเหรอ
ครับผม
โอ้ซื้อมาคุ้มเลยนะ
ครับ
ไปวัดมากี่ที่แล้วครับ
หลายที่แล้วครับ
หลายที่แล้วนะอ่ะดึงห้าสิบเมตรจากสุดนู่นเลย กี่รอบแล้วเนี่ยกี่รอบแล้ว
อันนี้วัดไปได้หนึ่งรอบครับ
หนึ่งรอบห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรอยู่ตรงไหนล่ะ อ่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าในการที่จะอ่ามาดูระยะนะ อ่าเราต้องเอาให้ชัวร์แล้วก็ต้องมีการ marker แบบชัดเจนนะเพราะว่าถ้ามันเป็นดินเนี่ยถ้าเราไปปักแล้วเนี่ยบางทีเตะแป๊บเดียวก็หล่นละ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ใครจำกันได้ครับที่ดินแปลงนี้ตอนนั้นนะครับต้องบอกให้เลยว่าเป็นป่ารกทึบเลย แล้วก็ต้องบอกว่าที่ดินเราเนี่ยไม่ได้มีหน้ากว้างขนาดนี้นะตอนนี้เราได้หน้ากว้างทั้งหมด ยี่สิบสองจุดหก เมตรนะซึ่งมากกว่าตอนแรกนะครับตอนแรกมี เก้าจุดห้า เมตรอ่าอันนี้เราได้เพิ่มมา สิบ กว่าเมตรคุณผู้ชมด้วยที่ว่าเราไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินทั้งหมด สาม แปลงตรงนี้ที่เคยอธิบายไปว่าเขามีการแบ่งมรดกกันและในการแบ่งมรดกส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะได้หน้าที่ดินเนี่ยกว้างเท่าๆกัน ดังนั้นเนี่ยเราจึงอนุมานว่าที่ดินแปลงนี้มันไม่ใช่หน้ากว้างแค่ เก้าจุดห้า เมตรอย่างแน่นอน มันจะกว้างกว่านั้นอย่างแน่นอนดังนั้นเราก็เลยเขาเรียกว่าไปลองวัดระยะดูนะครับหน้าที่ทั้งสามแปลงเราจึงค้นพบว่าจริงๆแปลงนี้ถูกรั้วของบ้านเดิมนะครับลุกล้ำเข้ามาเมื่อทำการรางวัดแล้วเนี่ยเราจึงเห็นภาพเลยว่าเราได้ที่ดินเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่ได้เพิ่มเท่าไหร่เนี่ยเราก็ไปลุ้นกับเจ้าหน้าที่กันพอเราไปทำเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาตลับเมตรมาดึงใหม่เอาสายวัดมาดึงใหม่เราได้มาเป็นสิบเมตรคุณผู้ชมและจากที่ดินที่มีหน้าแคบๆแค่ตรงทางขึ้นตรงนี้เองเดิมทีนะตอนนี้ยาวไปถึงรั้วตรงนู้นแล้วคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกให้เลยว่าเดิมทีเนี่ยเสาไฟฟ้าเนี้ยจะมีรั้วนะครับ ขวางอยู่จะเป็นรั้วคอนกรีต เราทำการเอารถแมคโครเนี่ยเกี่ยวนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าทำลายรั้วไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราไม่ได้ไปเอาเปรียบท่านเจ้าของบ้านฝั่งนี้นะ แต่ท่านเจ้าของบ้านเขายินยอม และเราก็ต้องบอกว่าเราก็ให้เวลาเขาในการทำรั้วใหม่ ซึ่งรั้วใหม่ของเขาเนี่ยจะเป็นรั้วเมทัลชีทที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ต้องบอกว่าในการทำแบบนี้เนี่ยเราต้องให้เขากั้นรั้วก่อนเพื่อที่จะไม่เสียมารยาทเนาะเพราะบางทีถ้าไปรื้อรั้วเลยเนี่ยบ้านเขาก็จะโล่งๆเลยนะครับ เราให้เขาทำรั้วก่อนให้โอกาสเขาทำก่อน อันนี้ก็คุยกันมาหลักเดือนเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วต้องขอบคุณจริงๆที่มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน เราก็เข้าอกเข้าใจเขา สุดท้ายแล้วเราได้ที่ดินหน้ากว้างเพิ่มขึ้น เสียเวลาหลักเดือนไม่เป็นไรหรอก และต้องบอกว่าต่อมาเนี่ยเมื่อที่ดินเนี่ยเราวัดขอบทุกด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องมาตรวจทานกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมให้ทีมงานโฟร์แมนของบริษัทสอแสงทองการช่าง เข้ามาทำการสำรวจเข้ามาดึงอ่าดึงสายเมตรเลย ซึ่งสายเมตรเนี่ย ม้วนหนึ่งมันจะยาวทั้งหมด ห้าสิบ เมตรคุณผู้ชม ซึ่ง ห้าสิบ เมตรตรงนี้เนี่ยเราเอาระยะนะครับทั้งหมด สี่ ด้านมารวมกัน ซึ่งเมื่อเราได้ระยะทั้งหมด สี่ ด้านแล้ว เราจะรู้พื้นที่แปลงนี้ว่ามีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ตารางวาที่แท้จริงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ในขั้นตอนนี้คุณผู้ชมเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใช้คนพอสมควร เพราะว่าต้องดูให้ดี ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามาสองคนเนี่ยผมว่าการจับระยะมันมีโอกาสผิดนะครับ สังเกตว่ารั้วเมทัลชีทฝั่งนี้ที่เราได้เนื้อที่เพิ่มขึ้นมาจากเสาไฟฟ้าอันนี้ เสาไฟฟ้านี้เนี่ยที่จริงอาจจะอยู่ในบ้านอของแปลงด้านหลังตรงนี้นะครับ เมื่อเราทุบรั้วแล้วเสาไฟฟ้าจะอยู่ในแปลงของเรา ดังนั้นเนี่ยในคลิปต่อไปเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการย้ายเสาไฟฟ้า เดี๋ยวจะมาให้ความรู้ในคลิปต่อไปเกี่ยวกับการย้ายเสาไฟฟ้าว่าย้ายอย่างไรนะครับ เดินตามผมมาเรื่อยๆคุณผู้ชม ต้องบอกว่าแอบเสียดายรองเท้านิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อคุณผู้ชมได้มาดูกันนะครับ มองมาฝั่งนี้คุณผู้ชมเป็นฝั่งที่เราไม่ได้ทำการถมนะ เนื่องจากเป็นที่ดินของท่านเจ้าของบ้านฝั่งนี้คุณผู้ชม สังเกตว่าระยะของรั้วเนี่ยนะครับ จากเนี่ยยาวไปที่ด้านหน้าคุณผู้ชม นะครับเขาจะตีเป็นเส้นตรงมาเลยคุณผู้ชมตีมาเสร็จจะมาด้านหลังฝั่งนี้ ซึ่งด้านหลังฝั่งนี้คุณผู้ชมลองดู นะครับ มีการ drop พื้นลงไป ซึ่งแนวตรงนี้ระยะตรงนี้เนี่ยเป็นระยะของเรา และต่ำลงไปอ่ะเป็นของเพื่อนบ้านนะครับ เราก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดินของเราก็อาจจะเกินไปบ้างไม่เป็นไรก็ถือว่าอ่าแถมแถมให้อ่ะต้องพูดตรงๆเลยเพราะว่ามันไม่สามารถตั้งเป็นแนวตรงได้มันก็ต้องทำการ slope ไปนะครับเขาก็ได้ประโยชน์จากการถมดินของเราไปส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังเป็นที่ดินรกร้างอยู่นะ เพราะว่ารั้วท่านเจ้าของบ้านเดิมอ่ะนะครับไม่ได้ออกมาจากที่ดินนะครับ ซึ่งตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านหลังนี้ก็จะได้ที่ดิน ในส่วนนี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดินมาเรื่อยๆคุณผู้ชม นี่อ่ะโฟร์แมนกำลังวัดระยะอยู่เอามาเลยมาเลย นะครับ ตรงนี้ในการดึงสายเมตรเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าจะต้องใช้คนนะครับคอยดูหัวท้ายกลางด้วยนะครับเพื่อให้เส้นระยะหรือเส้นเมตรมันตรงเนาะอ่ะเรามาลองคุยกับโฟร์แมนดูบ้างต้องบอกว่าอันนี้บังเอิญมาเจอกันนะครับ นี่ระยะอันนี้เป็นสายเมตรเนาะ
ครับ
ยาวทั้งหมดกี่เมตรรุ่นนี้
อันนี้ห้าสิบเมตรครับ
ห้าสิบเมตรเหรอ
ครับผม
โอ้ซื้อมาคุ้มเลยนะ
ครับ
ไปวัดมากี่ที่แล้วครับ
หลายที่แล้วครับ
หลายที่แล้วนะอ่ะดึงห้าสิบเมตรจากสุดนู่นเลย กี่รอบแล้วเนี่ยกี่รอบแล้ว
อันนี้วัดไปได้หนึ่งรอบครับ
หนึ่งรอบห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรอยู่ตรงไหนล่ะ ห้าสิบเมตรจบตรงไหนฮะ มีไหมมีระยะไหม อ่าคุณผู้ชมต้องบอกว่าในการที่จะอ่ามาดูระยะนะ อ่าเราต้องเอาให้ชัวร์แล้วก็ต้องมีการ marker แบบชัดเจนนะเพราะว่าถ้ามันเป็นดินเนี่ยถ้าเราไปปักแล้วเนี่ยบางทีเตะแป๊บเดียวก็หล่นละ อันนี้แหละอ๋อพ่นสีเลย อันนี้คือห้าสิบเมตรแรกแล้วเราจะดึงไปห้าสิบเมตรสองใช่ไหมแล้วฝั่งนี้เสร็จหรือยังครับ
ตอนนี้เสร็จแล้วครับ
อ๋อเสร็จแล้วโอ้นี่ไงมีเขียนด้วยใช่ไหม โอ้โหโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสี่ด้านทั้งหมดมีด้านละกี่เมตรบ้างเนาะ เราสามารถเอาสี่ด้านมาบวกกันแล้วก็คูณเป็นตารางเมตรได้แล้วก็ออกมาเป็นตารางวาได้อ่ะเราจะดูว่าเนื้อที่ตามโฉนดนะคุณผู้ชมตรงกับเนื้อที่จริงหรือเปล่าสมมุติว่าถ้าเกินนะครับก็ถือว่ามีที่ดินงอกถ้าขาดก็ต้องบอกว่างานเข้าเหมือนกันเนาะเอาเราก็ต้องมาวัดใจกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเอามาดูฝั่งนี้กันบ้างฝั่งนี้โชคดีหน่อยคุณผู้ชมเราได้รั้วนะครับกำแพงกันดินรวมถึงกำแพงที่เป็นคอนกรีตด้วยท่านเจ้าของบ้านหลังนี้เขาเป็นคนทำไว้ก่อนหน้าแล้วและเขาต้องบอกว่าบ้านเนี่ยเขาเพิ่งสร้างคุณผู้ชมนะครับมีการต่อเติมด้านข้างมาด้วยเนาะซึ่งต้องบอกว่าในการต่อเติมก็ต้องมีการเว้นระยะซึ่งเขาเว้นระยะถูกต้องเนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับเขาขอว่าเดี๋ยวปีใหม่เขาจะขึ้นบ้านใหม่นะครับเขาขอรถยนต์ขึ้นมาจอดตรงนี้ได้ไหมก็ต้องบอกว่าโอ้ยินดีเลยนะครับเวลารถรถยนต์ขึ้นมาเนี่ยก็จะช่วยแบบบดอัดไปในตัวแหละนะครับแต่ถ้ามีใครที่มาทำสิ่งปลูกสร้างนะครับไม่ว่าจะชั่วคราวหรือถาวรอันนี้เราอย่าไปอนุญาตนะเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังได้นะครับเรื่องการที่ดินปรปักษ์บุกรุกอะไรพวกนี้นะครับเวลาขับไล่แล้วขับไล่ยากจริงๆนะครับถ้าเจอแล้วก็อาจจะต้องฟ้องบุกรุกเลยนะครับก็แจ้งจับเลยสมมุติว่ามีใครมาปักนู่นปักนี่ในที่ดินอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ต้องระวังเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ น่าจะรู้ระยะฝั่งนี้แล้วนะครับเนี่ยเขาต้องมีการจับหัวท้ายมีพ่นสเปรย์เห็นไหมนู่นท้ายอยู่นู่นแล้วเห็นนะมีคนจดคนหนึ่งด้วยอะไรด้วยคือมาเป็นทีมงานคุณผู้ชมซึ่งอยู่ในบริษัทเรานี่แหละนะครับจะมีฝ่ายแบบฝ่ายโฟร์แมนต้องทำงาน co กันนะครับแล้วแล้วก็ต่อไปก็ต้องบอกเขาเลยว่าในการทำงานแบบนี้นะครับถ้ามีแบบเนี่ยงานจะเดินไวแล้วก็เสร็จเร็วด้วยเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปเจ้าปัญหานู่นเลยเห็นไหม เสาไฟฟ้าใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมไอ้ต้นที่อยู่ในที่ดินของเราเนี่ยเล็กๆไม่มีปัญหาแต่ต้นข้างนอกเนี่ยที่เป็นปักในที่ดินของหลวงนะฮะถ้าเราต้องย้ายเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเป็นเท่าไหร่และสมควรย้ายหรือไม่เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองเรื่องการถมดินนะครับเรายินดีดูแลแถวจังหวัดนครปฐมศาลายาพุทธมณฑลนครชัยศรีนะครับหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะดอนตูมอะไรพวกนี้ก็ยินดีเหมือนกันนะครับก็ถมต่อไร่แล้วกันก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่ต่อเมตรนะครับโดยประมาณเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อ่ะอีกนิดนึงกำแพงกันดินพวกนี้ก็รับทำนะกำแพงกันดินกำแพงคอนกรีตนะครับพวกนี้ก็ต้องบอกให้เลยว่าส่วนมากก็มีขายตามโรงงานใหญ่ๆแล้วก็เอามาประกอบกันนะครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของค่าแรงเรื่องของงานฝีมือช่างแล้วก็บวกกำไรนิดหน่อยนะครับส่วนมากแล้วกำแพงกันดินเนี่ยราคาเบียดกันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นแบบนี้เรารวมกำแพงกันดินด้วยด้านล่างนะกำแพงกันดินเราสูงขึ้นมาหนึ่งเมตรให้ใช้แผ่นสำเร็จสองแผ่นนะครับแล้วก็จะมีคานคอดินแบบนี้หนึ่งอันแล้วก็ บนจากข้างบนคานคอดินสูงขึ้นไปเนี่ยสองเมตรเนี่ยก็จะเป็นรั้วคอนกรีตสำเร็จอย่างนี้นะครับตกเมตรละ ห้าพัน ก็คือคิดยังไงสมมุติว่าไอเนี่ยยาวมาถึงเนี่ยสิบเมตรก็ ห้าหมื่น นะครับเรายินดีรับทำในสเปคแบบนี้เมตรละ ห้าพัน บาทฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบริษัทสอแสงทองการช่างรับเหมาต่อเติมนะต่อเติมหน้าบ้านต่อเติมหลังบ้านทำรั้วทำกำแพงยินดีรับทำนะครับเพราะว่าปกติก็ผมก็ทำของผมเองอยู่แล้วซื้อที่ดินมาพัฒนาแล้วก็ขายต่อก็ต้องทำพวกนี้แหละพวกกำแพงกันดินถมดินนะครับเราก็ยินดีรับบริการนะครับให้บริการอย่างเต็มที่ฝากไว้ด้วยแล้วกันแต่สำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ประมาณเกือบหนึ่งไร่ตอนนี้วัดวัดออกมาเนี่ยเกินหนึ่งไร่เป็นนิดๆแล้วน่าจะมีที่ดินงอกออกมานะครับซึ่งเราขายอยู่ ยี่สิบห้า ล้านบาทถ้าสนใจก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ยี่สิบห้า ล้านบาทในเนื้อที่หนึ่งไร่หน้ากว้าง ยี่สิบสองจุดหก เมตรอ่ะผมว่าทำเซเว่นได้อ่ะ นะตรงนี้ก็ทำเป็นแบบเขาเรียกว่าที่จอดรถได้หรือจะทำเป็นแบบ ร้านพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ยาวมาได้เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นที่ดินแนวยาวนิดนึงแต่ผมว่าไม่ค่อยน่าเกลียดเพราะหน้ามันไม่ค่อยได้แคบมากนะครับถ้ายังไงก็ติดต่อมาได้นะครับก็ขายราคานี้ต่อรองอีก <laughs> โอเคติดถนนสายห้าเลยคุณผู้ชมลองมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ